อ่างเก็บน้ำห้วยลิ้นควายนะครับอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะ เดี๋ยวผมเดินไปสำรวจครับ ไม่ลึกเท่าไหร่โฟวิวน่าจะไปได้ก็ไว้ก็ไว้ ไป
Do you ever feel don't get out what you're putting in?
มีเกาะด้วยวิวดีมากวิวดีมาก
All your hopes and efforts are all in vain.
อยู่อำเภอ นาด้วงนะครับ จังหวัดเลยบรรยากาศดีมากนะครับแคมป์ของเราวันนี้ขอเสียงหนะครับผม
Who will pick you up
นี่ครับเมนูอย่างที่สองนี่แหละ ครับ
when you've lost everything?
หมูหมกหม้อของเราต้มไก่สมุนไพร
Does it all become for granted with a wedding ring? Oh, there must be more. There must be another way. There must be conscience. Different things in different ways. There must be love. There must be a reason and a little bit of faith.
สวัสดีครับ ผมจ๊อบนะครับจาก Liam Forest แอดเวนเจอร์ ทริปนะครับทริปนี้ก็จะไปแคมปิ้งกันที่อ่างเก็บน้ำลับนะครับ ที่อำเภอนาด้วงจังหวัดเลย เปิดหมายลับใหม่นะฮะวันนี้ วันนี้มาแบบคายักนะ ไม่ได้ enduro นะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ ว่าวันนี้บรรยากาศดีขนาดไหนนะครับ ที่อ่างเก็บน้ำหมายลับนะครับ เปิดหมายใหม่เลยไม่เคยมานะฮะไปลองกันนะครับว่าบรรยากาศจะดีขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราแวะซื้อของก่อนเข้าไปถึงอ่างนะเติมเสบียงก่อน
ครับ
ไงครับวิทยบอยวันนี้เราจะไปที่ไหนครับ
วันนี้ไปอ่างเก็บน้ำครับผม
อ่างชื่ออ่างอะไรนะที่เราจะไปกัน
เอ่อห้วยลิ้นควาย
ห้วยลิ้นควายออกเสียงให้ชัดนะไปครับเดี๋ยวเราเติมเสบียงก่อนไปดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับซื้อน้ำแข็งครับอยู่ทางเข้าก็จะมีร้านค้านะฮะเรามาซื้อน้ำแข็งเติมเสบียงก่อน
ยังเลย
แล้วก็จะไปลุยครับวันนี้ถึงหน้ามันสามโมงครึ่งนะฮะกว่าจะตั้งแคมป์อะไรกันก็น่าจะเย็นแล้วแหละอยู่กันที่นั่นสองคืนนะครับแคมปิ้งพายเรือนะฮะชิวๆนะครับบรรยากาศดีแน่นอนครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับว่าบรรยากาศจะดีขนาดไหนนะฮะ
อีกหกกิโล อ๋อคือมันคือบอกให้ตรงไปนู่น ลิ้นควาย โอ้ เข้าสู่ทาง adventure แล้ว
มาแล้วทางเข้าโฮส adventure
เราจะเข้าเขื่อนไปทางฝั่งซ้าย
ครั้งแรกนะครับ มาแบบเดาๆแต่บอยยังไงนี่ถูกทางถูกไหมเนี่ย
ผม ไม่รู้ครับพี่ มี navigator มาด้วยครับ ผมเชื่อเขาครับ
ว่าพามาทาง enduro หรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวมันจะไปทะลุตรงนี้ถ้าสมัยตรงนี้มันดูป่าอยู่
เดี๋ยวนี้จะพาไปแคมปิ้งกันที่เกาะเต่านะ เกาะเป็นรูปเต่านะ อ๋อจะถึงสันเขื่อนแล้วพี่น้องประเด็นคือมันจะขึ้นไปยังไงทีนี้ เราไม่รู้ไม่เคยมา มันใช่วะล่ะ
เฮ้ย
มันไม่ใช่แล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยจริงเนี่ยเนี่ยเนี่ยพระถนนเนี่ย
ไปยาวๆเลยครับ ทางตันครับไปไม่ได้
เดี๋ยว
เรียบร้อยแล้ว
มีโอกาส จอดเยี่ยวกัน
โอ้ย navigator ไหนวะ
จี พี เอส พามา
ไปถึงแล้วครับสันเขื่อนอ่างเก็บน้ำห้วยลิ้นควายโอ้เจอควายแล้ว โอ้เจอควายแล้วครับ ควายสองตัวคนนะพี่น้องเอ้ยเขาเดียวใส่เด้ออาจารย์
นี่มันมันมีทางปิดตรงนั้น
ปิดใช่ไหมบอย
นี่นะครับว้าว อ่างเก็บน้ำนี้นะครับที่เราจะมาแคมปิ้งกันนะฮะแต่เราจะเลือกเส้นทางซ้ายมือ ดูแล้วครับเกาะตรงนั้นน่ะ
เห็นห้องน้ำแล้ว
ไปเลยตามไปตามไป
ไหน
นี่ไง
โอ
เฮ้ยมีห้อง้น้ำด้วย
จาน
ที่เขามาตกปลาเดี๋ยวลงไปถามน้าเขาก่อนนะครับว่า เหลี่ยมตรงไหนสามารถลงได้ตกปลาได้นะครับเพราะว่าเราจะไปแคมปิ้งแต่ดูจาก Google นะครับดูจาก Google Earth
ใช่เหรอเขามาตกปลาหรือเปล่า
เหมือนจะมีเส้นทางที่ตรงไปทางนู้นได้อะ เราจะไปแคมปิ้งกันบริเวณเกาะนู่นนะแต่ว่ายังหาทางไปไม่ได้เดี๋ยวไปถามน้าตกปลาก่อนครับ หรือว่าเป็นแก๊งเอ่อน้าที่เขามาดำยิงปลาวะ
แต่ดูแล้วก็ไม่มีคนดำนะพี่ มีแต่คนขาว
ใช่ไหม <laughs> ไปไปไปนี่แหละเส้นทาง ตรงไปตรงไป
กูกูกูมีสองโอ้ยแม่งแต่ขีดเดียวทั้งคู่อ่ะ ขอแค่มีขีดแค่นั้นแหละ
โอ้ยทางลง
ๆผีหลอกเข้ามาปะ
เฮ้ยมันขี่อ้อมก่อนนี่เลยได้นี่หว่า
เป็นแต่ผีหลอก
โอ้โหโอ้โห ไปไปไป เดี๋ยวเราไปจอดถามน้าตกปลาครับว่าตรงนี้เราสามารถตั้งแคมป์ได้ไหม
มาสุดคลองน้ำก็เลี้ยวน้ำใต้สันมาหันมาขึ้นหันน้ำมันขาวๆเหลี่ยมไม่แมบอยู่
อ๋อครับแต่ว่ารถลงได้ไหมครับ
เออลงได้แล้วก็อ้อมไปพุ่นได้อีก
โอ้ครับโอเคครับเดี๋ยวครับได้ข้อมูลแล้วเดี๋ยวเราไปหาทำเลกันโอเคครับพ่อขอบคุณหลายๆครับครับผมครับเลยครับ
ครับผมครับผม
เดี๋ยวเราไปที่ที่มันปลีกวิเวกกว่านี้ดีกว่าครับ
ไม่รู้ว่ะต้องต้องต้องไปดูก่อนว่า
ไม่ที่กูดูอ่ะ ยังไงวะถ้าเป็นที่เดียวกันข้างหน้า
ห้วยลิ้นควายนะครับผมอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะฮะ ทางปิดครับเดี๋ยวต้องอ้อมไปอีกทางนึง โอ้เรียกสันเขื่อนไปเลย ไป ไปครับไป เออขึ้นสันเขื่อนแล้วโอ้ยนี่ ขอบคุณครับ จระเข้ เจอแก๊งแฟนฉันครับผม นี่นะครับเราลงมาแล้ว เฮ้ยเอาแล้วโอ้ลึกไหมเนี่ย <laughs> ไปเลยโฟวิว เฮ้ยเดี๋ยวเราลัดป่ายางไปดูครับ ไปมั่วทั่วโลก ใกล้จะถึงแล้วครับพี่น้อง จะมีที่ให้เรากางเต็นท์ไหม ทางตันแล้วจบแล้วชีวิต โอ้ยเจอน้ำแล้วครับจะปีนเกาะขึ้นไปก็ยังไงยังไงอยู่เฮ้ยเดี๋ยวผมเดินไปสำรวจให้โอ้มันลึกอยู่นะนี่ ถ้าติดลมไปนี่ซวยเลยนะ เดี๋ยวผมเดินไปสำรวจครับ ลุยน้ำไป ไม่สำรวจก็ไม่รู้ว่ามัน เฮ้ยโอ้สุดแล้ว ผมว่าได้นะ เจอลมข้างหน้าครับแล้วก็ใช้โดรนบินขึ้นเพื่อจะดูว่าเราจะสามารถกางเต็นท์ที่ไหนได้นะฮะฝ่ายสำรวจสถานที่
อืม
อืมกำลังพิจารณากันอยู่ครับว่าจะเอาจุดไหนดีจอดอยู่ตรงนี้แหละ
น้ำหมดเลย
<laughs> ข้างหน้าเป็นโดนน้ำสกัดไว้แต่ว่าผมเดินสำรวจแล้วก็คือไม่ลึกเท่าไหร่
คนเหลี่ยม ตรงที่ตรงนั้นเรากาจากกลางอ่ะสวยนะ
โฟร์วิวน่าจะไปได้ ใช่สวยแต่ตรงนั้นน่ะสวยเข้าไปก็คือลึกสุดเลยเดี๋ยวให้จานบอยเขาจัดการกับ diff lock ของเขากันนะครับแล้วเราก็จะบุกเข้าไปว่าสรุปแล้วเราจะได้ที่แคมปิ้งกันสำหรับคืนนี้ตรงไหนนะฮะไปจานบอยลุย
ไปเลย
ไปเลยไปเลย มามาลุ้นกันครับ จะติดลมไม่ติดลมมาแล้ว รอไว้รอไว้ ไป รอแล้วไปเลยไปเลย อย่าไปอย่าไป ถึงแล้วครับ ท้ายเขื่อน มีเกาะด้วย โอ้เกาะ เดี๋ยว
หยุดแล้ว
เดี๋ยวเดินไปดูดีกว่าครับ ไป โอ้ ขับเข้ามาเหมือนจะมีรีสอร์ทครับท่านผู้ชมโอ้มีลานหญ้าด้วยนี่ขนาดเข้ามาแบบลึกๆนะที่ใครไม่รู้ครับยังไม่เจอเจ้าของเลยแต่ดูวิวนะครับโอ้หันหน้าใส่พระอาทิตย์ตกด้วยตอนนี้ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยลิ้นควายนะครับอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะฮะเดี๋ยวรอเจรจากับเจ้าของที่ก่อนนะครับอาจจะได้ขอใช้พื้นที่เขานะสนามหญ้าดีมากอ่ะวิวสวยด้วยดูดิ โอ้ แต่ประเด็นยังไม่เจอเจ้าของเลยครับไม่รู้จะติดต่อเขายังไงเดี๋ยวรอเข้ามาก่อนค่อยเจรจาเรื่องขอใช้พื้นที่นะฮะแต่ตอนนี้อาจจะต้องขอเสียมารยาทลงของก่อนวิวดีมากวิวดีมาก ไปเดี๋ยวไปเอาของลงจากรถก่อนนะฮะจัดข้าวจัดของตั้งแคมป์ก่อนคืนนี้ อยู่นี่สองคืนเดี๋ยวไปชมกันครับ โอ้ยจะค่ำแล้วครับ
ไม่ได้เป็น
ถ้าเจ้าของที่เข้ามาไล่ทำไงครับพวกเรา
ก็เราเจรจาให้ถึงที่สุดฮะเจรจาถึงที่สุด
ก็ เจรจาครับ
ร้องไห้ใส่เลยครับกูมาค่ำแล้วอย่าไล่กูเลย
ผมมาไกลครับพี่
นี่แหละครับแคมปิ้งของเราวันนี้กำลังจะลงของครับมาถึงก็ค่ำแล้ว กับบรรยากาศที่นี่นะครับอ่างเก็บน้ำห้วยลิ้นควายนะครับอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะฮะ บรรยากาศยามพระอาทิตย์ตกนะครับกับแคมปิ้งที่ยังไม่เสร็จกว่าจะลงเต็นท์หลักของเราได้นะครับ ดีเสร็จไปแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราลงเบ็ดหน้าดินด้วยนะพรุ่งนี้แต่อาจจะอ่อยเหยื่อไปก่อน พอถึงหมายแล้วก็อันดับแรกคือเราก็จะอ่อยเหยื่อปลากันนะครับ เราจะตกพรุ่งนี้นะวันนี้ก็มาถึงถ้ำแล้วก็อ่อยไว้ก่อน เผื่อปลาจะเข้าฝูงพรุ่งนี้นะครับ เหยื่อสูตรเด็ดไปอ่อย ลูกสอง ลูกสามไป โอเคครับเดี๋ยวลงเบ็ดแล้วเข้ามาลุ้นกันอีกทีนึงนะฮะกว่าจะตั้งแคมป์เสร็จครับผมเล่นตะค่ำเลยครับวันนี้น่าจะไม่ได้ทำกับข้าวแล้วก็น่าจะกินอะไรง่ายๆนะฮะพักผ่อนเอาแรงก่อนให้ดูบรรยากาศนะโอ้มีแผนกบาร์เทนเดอร์ด้วยนะนี่บาร์เทนเดอร์แล้วก็เชฟใหญ่นะครับเป็นเชฟอาหารตะวันตกนะครับส่วนผมเป็นอาหารตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
เจ๊แผ่นแดงปลาแดก
นี่นะครับให้ดูบรรยากาศแคมป์ของเราวันนี้นะฮะโอ้ยเดี๋ยวสักหน่อยก็กินข้าว
อย่างเงี้ยเหรอ
relax กันสักหน่อยก็เดี๋ยว set up อุปกรณ์ตกปลานะครับเตรียมเบ็ดเตรียมเหยื่ออะไรให้พร้อมแล้วก็วันนี้เราจะลงหน้าดินทิ้งไว้ค้างคืนนะฮะเผื่อมีปลาเข้าช่วงดึกนะฮะเดี๋ยวมาลุ้นกันโอเคขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับ ไปลงเบ็ดกันดีกว่า night fishing ครับนี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเตรียมเบ็ดละสี่ขั้นก่อนป่ะเดี๋ยวเราไปลงเบ็ดกันโอเคเดี๋ยวลุ้นกันนะครับคืนนี้ปลาจะเข้าหรือเปล่านะครับไป ติดครับเสร็จแล้วไปเดี๋ยวเราไป night fishing กันดีกว่าพร้อมแล้ววันนี้เราลงหน้าดินกันสี่หลังนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอาเรือลงแล้วไปตีชะโดนะครับแต่ส่วนวันนี้ขอลงหน้าดินก่อนแคมป์ของเราวันนี้ขอเสียงนะครับผม เดี๋ยวลงเบ็ดก่อนแล้วจะมานั่งชิวๆนะฮะ ไปลงหน้าดินกัน โอเค โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่าปลาจะเข้าหรือเปล่า เราลงกันสี่หลังนะแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะเพราะว่าเรามาถึงเราอ่อยเหยื่อไปแค่ห้าลูกเองถือว่าไม้แรกอ่อยแล้วกันพรุ่งนี้มาซ้ำอีกไปนั่งพักผ่อนดีกว่า ว่าไงครับพาน กำลังทำอะไรครับ
กำลังปั่นครับ เปลี่ยนทุกรอบ
เปลี่ยนทุกรอบ
เปลี่ยนทุกงาน
แต่ปลานี่ไม่เคยได้นะแต่เปลี่ยนทุกรอบ
ไม่เคยได้
คืนนี้ก็เป็นคืนแห่งการ set up อุปกรณ์เนี่ยแหละครับบรรยากาศชิวๆพักผ่อนไปครับวันนี้มาถึงก็ค่ำแล้ววันนี้นอนในเต็นท์นี่แหละไม่ต้องกางเต็นท์ให้ยากหลังนึงอยู่ข้างนอกนู่นก็นอนนี้แหละ
ใกล้เต็มยัง
เราเต็มแค่ไหน
น้ำค้างไม่ลงแน่นอนเพราะเราอยู่ในเต็นท์เต็นท์งานบวช
เพื่อนนักตกปลาทุกคน
ป้าปีป้าปีเปล
เต็นท์เราอย่างกระเทคโอ้ เหมือนผับอโคจรครับดูครับเต็นท์เราวันนี้ เพีย ระหว่างนั่งรอปลานะครับรอปลาติดเหยื่อ แล้วก็มาเปิดผับ
บอยบอย
อะโคจรกัน
อันเนี้ยมึงปิดเลยกูจะอ้วก
อืมขาดยาดองนะใช่เลย
เปิด ดี ดี เอ็ม ครับบึมบัมบึมบัม
โอ้ยมันเหมือนแบบอยู่ในคาราโอเกะแบบมี พี อาร์ นะแต่ตอนนี้คือพวกเราอยู่ในป่าแล้วครับผมริมสันเขื่อนเลยนะยังไงครับคุณคุณจะลาจากพวกเราไปแล้วเหรอ
ผับปิดแล้วฮะ
ผับปิดแล้ว
ผับปิดแล้ว
ผับอโคจรปิดแล้วการอยู่การกินการนอนของพวกเรา
กินนอนนอน อยู่ณที่เดียวกัน
ยินอยู่ตรงนี้ครับคุณวิเตอร์บอยเขาน่าจะขอตัวไปเก่งเลขแล้วครับฝันดีล่วงหน้านะครับผมแคมปิ้งอยู่ริมอ่างเก็บน้ำหมายลับอำเภอนาด้วงนะฮะฝันดีครับจันบอย
สวัสดีครับ
เจอกันพรุ่งนี้ฮะ
นะครับ
ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีเช้าวันที่สองครับผม
สบายดีจ้ะ
เช้านี้มีคน แก้ผ้าอาบน้ำครับ ตื่นมารับอากาศเย็นๆนะฮะแล้วก็เดี๋ยวทำกับข้าวกินนิดๆหน่อยๆแล้วก็จะเอาเรือลงแล้ววันนี้เดี๋ยวให้ดูพาหนะของเราวันนี้อีกหนึ่งลำอยู่ในน้ำแล้วเดี๋ยวนี้เราจะออกไปทางด้านนู้นนะครับไปหาเลาะตามตลิ่งนะฮะเดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าวันนี้จะมีแต้มกลับมาฝากท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปทำกับข้าวกินกันดีกว่าทริปนี้เรามีนวัตกรรมใหม่นะครับเป็นแคปซูลอาบน้ำนะครับผมนี่ สบายเลยทีนี้เราไม่ต้องไปไกล ตักน้ำมาแล้วก็หิ้วไปได้ทุกที่นะครับหนักปวดเบาเราก็หิ้วไปด้วยครับเดินเข้าป่าไปเมนูเช้าเชฟแชมป์จะทำเมนูอะไรครับ
สเต็กทอด
เป็นเนื้อแกะมอเอ่อสโลเวเนียทอด แล้วก็มียำปลามาลินนะครับก็ง่ายๆครับเน้นง่ายๆแล้วกันกับข้าวเช้าเดี๋ยวเราเติมพลังเพื่อที่จะออกเรือไปตกปลากันนะครับวันนี้โอเคกินข้าวกันดีกว่าเดี๋ยวขออนุญาตไปทำกับข้าวกันนะฮะ อ่ะมาครับมาข้าวเรามื้อเช้าเติมพลังก่อนออกไปลุยยำปลาป๋องงูงู
มาเด้อ
รสชาติไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
หมูคุโรบุตะ
หมูคุโรตะจากเอ่อเกาะคิวชูอ่าลองชิมดูครับฝีมือจะผ่านไหมเดี๋ยวเช้านี้เติมพลังก่อนนะครับเดี๋ยวจะออกไปลงเรือตกปลากัน
วันนี้ วันนี้ฟิวชั่นสามอาหารจีน
ไปกินข้าวเช้ากันอ่าได้แล้วครับข้าวเรากว่าจะได้กินกว่าจะสุกหม้อหุงข้าวแบบกลางป่า เท่ไม่เบาอย่าบอกใคร อืม
ปกติก็เติมใส่อันนั้นวะ เติมถ้ามึงเอาอันนั้นมาคือจบเลยนะบอย เอาไอ้ไอ้
ดริปกาแฟยามเช้าครับกาแฟกิโลละ แปดพัน นะครับกาแฟเกชาจากดอยมณีพฤกษ์นะฮะกาแฟเกชาชิมโดยนักชิมกาแฟจากโซมาเลียนี่นะครับกาแฟเกชานะครับเป็นกาแฟสายพันธุ์พิเศษนะครับจากบ้านมณีพฤกษ์นะครับอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านนะกิโลกรัมละ แปดพัน นะครับโอ้โหอยากรู้ว่ามันมันจะดีขนาดไหนเชียวกิโลละ แปดพัน แต่นี่ถุงนี้แปดร้อยนะครับจานบอยครับลองชิมดูครับไปไปดริปกาแฟกินกันดีกว่า ไปครับพวกเรา เตรียมการเอาเรือลง
ลืมลืม
ไปครับไปไปตกปลากันเอาเรือลงแล้ว เก็บข้าวเก็บของ
เอา
ไปครับเอาลงน้ำ ฮู้ฮู้ ไปครับได้เวลาออกไป ตกปลากันแล้ว มากันสามลำนะครับกับที่นี่นะครับ อยู่อำเภอนาด้วงนะครับจังหวัดเลยบรรยากาศดีมากนะครับเงียบสงบไม่วุ่นวายนะฮะเดี๋ยวไปเก็บภาพสวยๆให้ชมนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปด้านหน้านู่นแหละ นู่นด้านนู้นนะด้านนู้น เดี๋ยวพาไปหาทีมงานกันครับ ต้องใช้มอเตอร์ไกด์ลากเข้าหมายนะครับ ขี้เกียจพายเสียเวลา ว้าว คายักหน้ากระดานเรียงสามครับเคยเห็นนะครับ โอ้เรามีตัวช่วยแล้ว สบาย เออแต่ว่าก่อไปดี
การรถยางรั่วเร็วๆถือว่าเร็วอยู่นะ
ดูบรรยากาศครับ เออตกขบวน
เนี่ยกูบอกว่าติดติดอีกลำหนึ่งอะกำลังดีบ่อย มอเตอร์ไกลอะสองฝั่งแล้วกูก็อยู่ตรงกลางมึงก็บังคับไง
เออเดี๋ยวเข้าหมายกันนะครับเดี๋ยวให้แยกย้ายกันพายลาแต้มวันนี้มี challenge ด้วยนะใครได้ถ้วยรางวัลก็เอาไปโอเคครับเข้าหมายก่อนนะ โอ้สบายแท้นอ
ระบายฟันมาว่าถ้ามีลำโพงนะ
เนี่ย
อะไรทางมันใช่ไหม
เออเนี่ยเบื้องนี่ไหม ไม่ไม่หมายถึงว่าทางถ้าเราถ้าจะมาแคมปิ้งอ่ะตรงนั้นน่ะ
ก็ไม่ใช่เราลงมาแล้วเหรอ
ไม่พี่ตอนเราลงตรงนู้น
มันไม่มีทางเข้ามามันมันเป็นทางสวนเว้ย
ก็นั่นแหละเราเรารับสวนเข้ามาไง
นี่ไง
มันเหมือนมีทางตรงนั้นน่ะ
มันก็จะตีครับ
โอ้เจอนะเขามาตกปลาเหมือนกันครับเดี๋ยวเราแวะถามก่อนโอ้บรรยากาศดีมาก
มาเนาะครับ
<laughs>
โอ้ยพ่อได้แต่ว่าได้อยู่ด้วยเนี่ย
ปลาปลาโดหลายป่ะครับ โอ้
โอ้ครับ ไปเราเข้าหมายข้างหน้ากันดีกว่า เงียบกิ๊บ ตอนนี้เราก็มาถึงฝั่งแล้วนะครับ พาทุกท่านลงไปดูโลกใต้น้ำนะครับผม ว่าแล้วก็ไปดีกว่า ไปไปไปหากาแฟกิน นะครับเราพายมาอยู่หลังร้านอาหาร จุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับ ที่นี่นะ เดี๋ยวไปหากาแฟกินกันก่อนไปเดี๋ยวเรือเทียบท่าก่อนแล้วกัน ขึ้นฝั่งมาแล้วมาร้านค้าแล้วร้านสวัสดิการนะของที่นี่นะครับ นี่นะครับ กับอ่างเก็บน้ำห้วยลิ้นควายนะครับอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะ นี่อากาศเย็นครับ ก็จะเป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวนะฮะ สามารถมานั่งพักผ่อนทานอาหารได้นะครับมีอาหารขายมีโต๊ะให้นั่งด้วยนะ เดี๋ยวไปดูกันมีอะไรขายบ้าง ก็จะเป็นร้านค้าและมีน้ำมีเครื่องดื่มขายนะครับก็จะเป็นร้านค้าทั่วไปนะสั่งอาหารได้ มีข้าวขายด้วยไหมครับ อ๋อไม่มีข้าวขายเนาะก็มีแบบ ส้มตำเนาะ ส้มตำเครื่องดื่มลูกชิ้น เนี่ยลูกชิ้น โอเคเดี๋ยวเราไปนั่งพักผ่อนกันก่อนแป๊บนึงแวะกินอะไร เย็นๆก่อนโอ้น้ำมะตูมนะเย็นๆพายเรือไปไกลเลยนู่น อยู่หลังป้ายนู่นไกลโอเคครับผม กินน้ำกินหัวเลยครับ แก้เหนื่อยแก้เหนื่อยบรรยากาศดีนะครับที่นี่ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆจังหวัดเลยหรือหนองบัวขอนแก่นนะครับมาได้นะครับอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะฮะ ว้าว the best the best ยี่ส้มตำยั่วๆแก้เมาเรือนะ <laughs> เอ้าว่าไงคนนั้นไปทำอะไรมา
ไปเยี่ยมชม
อ๋อไปเยี่ยม
ที่ปลดทุกข์มาครับ
โอ้เป็นไงครับโอเคไหมห้องน้ำที่นี่
ก็ยองยองซัง
ยองยังสั่งโอเคดีกว่าไม่มีเนาะอื
เลย
ม
กี่ไม่ออก
กินกันนะครับ
เมื่อกี้มัน
เอาตรงนั้นน่ะ
โอ้ยกลับฝั่งกลับแคมป์ดีกว่าปลาก็ไม่ได้โอ้
เร็วไหม ก็ถือว่า
สบายเจ๊งดู ใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับไม่ได้พาย พายทำไมให้เหนื่อย ฮ่า <laughs> เดี๋ยวไปรอดูพระอาทิตย์ตกที่แคมป์ดีกว่า
พยักกันเราชมวิว ชอบด้วยเหรอ
เร่งมือในพวก จะถึงแล้วเร็วๆนิดเดียว นั่นแหละขาวๆข้างหน้า ไป ไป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  อ่าถึงแล้วเว้ยเรามาสร้างรีสอร์ทส่วนตัวไว้ข้างบนนะฮะ ถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปทำเตรียมของทำกับข้าวสำหรับมื้อค่ำมื้อนี้แล้วกันนะครับปลาน่าจะไม่ได้กินแล้วกินหมูกินไก่ดีกว่าตามเคย ครับก็ค่ำแล้วนะครับก็เดี๋ยวต้องทำอาหารแล้ววันนี้รับบทเป็นเชฟนะครับเป็นพ่อครัวในอาหารมื้อค่ำมื้อนี้นะครับผมวันนี้ก็น่าจะเป็นเมนูง่ายๆนะไม่ยากก็ มีไก่หนึ่งตัวไม่รู้จะทำอะไรก็นึกไม่ออกก็คือต้มยำดีกว่าพอดีเก็บใบมะขามอ่อนมา นี่นะคือต้มยำต้มยำไก่บ้านนะครับมะขามอ่อนแล้วก็เดี๋ยวจะทำหมกหมูหม้อด้วยอีกอย่างหนึ่งดูสิมีวัตถุดิบอะไร อ๋อก็คงจะเป็นทอดกุนเชียงทอดไส้กรอกอะไรเงี้ยครับกินง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมรับหน้าที่ทำสองเมนูแล้วกันนี่ครับเมนูอย่างที่สองหมูหมกหม้อ เดี๋ยวปรุงแล้วก็เราก็ดงเลยดงไฟเมนูอย่างแรกเราสับไก่ไว้แล้ว ไก่บ้าน เดี๋ยวจะมาต้มไก่บ้านครับใบมะขามอ่อนด้วยนะ เดี๋ยวดูสีสันกันนะครับว่าจะน่ากินหรือเปล่านะครับ โอเคนะทำก่อนถ่ายคนเดียวลำบากมากอืมครัวเราวันนี้ เช่นเคยครับวันนี้ทำเมนูหนักหน่อยนะเมื่อวานกินง่ายๆเหลือต้มไก่บ้าน นี่แหละครับหมูหมกหม้อของเราเมนูคำนี้ อีกเมนูหนึ่งต้มไก่สมุนไพร ไก่เดือดแล้วไก่เดือดแล้วไก่เดือดกินแล้วครับ เมนูนี้มีสมุนไพรด้วยไปปรุงกันกินกันดีกว่าดึกแล้ว ได้เวลากินข้าวแล้ว ไม่ไหวแล้ววันนี้เหนื่อยพายเรือเหนื่อยเนาะโอ้ยเมนูสองเมนูพอครับนี่หมกหม้อหมูแล้วก็ต้มไก่บ้านสมุนไพรครับสำหรับค่ำคืนนี้พรุ่งนี้อาจจะเก็บตกไปตกปลาที่นี่หน่อยเนาะแล้วก็ เดินทางกลับไปแล้วครับสามวันสองคืนที่นี่โอ้ยโอเคขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกัน ไปครับเสร็จภารกิจแล้วจบทริปเก็บของกลับบ้านนี่นะครับมาใช้สถานที่เขาก็ต้องเก็บให้เรียบร้อยนะครับขยะทุกชิ้นเอากลับไปด้วยนะ พร้อมเดินทางกลับแล้วค่อยมาใหม่นะครับเปิดทริปใหม่อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่แปลกๆสวยๆอีกนะครับไปครับกลับบ้านกัน โอ้ย มีรถติดลมอยู่ <laughs> เดี๋ยวต้องมาดึงรถขึ้นก่อนครับไปได้กลับไม่งั้นกลับไม่ได้ มามา
ไหนเนี่ยครับ
ดึงขึ้นดึงขึ้นโอเคครับเดี๋ยวช่วยเขาก่อนนะครับ
ลุยลุยสีดำกัน
ไปกลับบ้านครับ เฮ้ย มาครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับเกมฟอเรส สำหรับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย